อุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ถ้าเราเปรียบภูเขาเป็นอุปสรรค มันก็เป็นอุปสรรคที่หนักหนาเลยทีเดียว เพราะถ้าชีวิตคนเมืองไม่มีโอกาสได้เดินขึ้นเขาลงเขา ก็เล่นเอาเหนื่อยได้เลยนะ แต่ถ้าคนที่อยู่บนภูเขาสูงก็โชคดีหน่อย เพราะวิถีชีวิตอยู่กับเขาอยู่แล้ว ก็เดินสบาย ไม่เหนื่อยเท่าคนเมือง แต่ถ้าเราเดินไปถึงบนเขา ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ ลมพัดเย็นๆ บรรยากาศสบายๆ วิวสวยๆ ก็ทำให้มีความสุข หายเหนื่อยกันเลยทีเดียว ชีวิตคนเราย่อมต้องเจออุปสรรคทุกคน มากบ้าง น้อยบ้าง ตามสาระของปัญหานั้นๆ ขอให้เราอดทน อดกลั้น ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ ปัญหาน้อยก็ใช้เวลาไม่มาก ปัญหายากย่อมต้องอาศัยเวลา เพราะฉะนั้นจึงต้องอดทนกับเวลาที่ต้องใช้ในการแก้ปัญหานั้นๆ ระหว่างทางย่อมต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคเพิ่มมากมาย ก็ถือเป็นการฝึกใจของเราว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้มากน้อยอย่างไร พลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ต้องมีพลังใจที่เข้มแข็ง จึงจะชนะทุกๆอุปสรรคได้ อุปสรรคเหมือนเจอภูเขาสูง ถ้าเล็กน้อยก็แค่เขาหนึ่งลูก ถ้ามากๆก็เขาหลายๆลูก แต่ไม่ว่าจะน้อยหรือจะมาก เราก็ต้องพร้อมสู้ ฝ่าฟันไป อาจต้องปีนข้ามน้ำฝ่าดงหนาม ก็ต้องตามต้องหลบต้องเลี้ยวบ้าง เพื่อให้ผ่านไปได้ อย่าท้อถอยเดินต่อไป ให้ถึงยอดเขาให้ได้ อุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ความสบายที่ยาวนานจะรอนรานความเป็นคน ยิ่งเหนื่อยยิ่งทำให้เราแกร่งขึ้น และเก่งขึ้น ความสำเร็จทุกอย่างไม่มีทางได้มาง่ายๆ ถ้าเรากล้าที่จะเหนื่อย กล้าที่จะลงทุนลงแรง ไม่ว่าอุปสรรคใหญ่น้อย เราก็จะสามารถสู้ได้ แล้วเมื่อเราชนะอุปสรรคแล้ว เราก็จะหายเหนื่อย และถึงเวลาเก็บเกี่ยวความสุขยาวๆไป เหมือนเวลาไปยืนบนยอดเขา เราจะเห็นวิวที่สวยงาม สามร้อยหกสิบ องศา หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว